แค่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ใครจะรู้คะว่าสิ่งที่ตามมาอาจจะทำให้คุณทรมานไปอีกนานก็ได้ วันนี้เรามารู้จักและทำความเข้าใจโรคกระเพาะอาหารไปด้วยกันค่ะ
โรคกระเพาะหรือโรคกระเพาะอาหาร อาจจะเป็นเยื่อบุกระเพาะเป็นแผลอักเสบ หรือว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหาร อันนี้เราก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของโรคกระเพาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีสาเหตุที่สำคัญก็คือว่าการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งก็คือ H. pylori อีกอันหนึงเป็นเรื่องของยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID 2 สาเหตุนี้ ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยแล้วแต่บุคคล ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะสูบบุหรี่ อาหารรสจัด เครื่องดื่มน้ำอัดลมนะฮะแล้วก็อาหารมันๆ ชีวิตที่เร่งรีบทำให้เกิดเรื่องของความเครียด ความเครียดพวกนี้แหละจะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เกิดเรื่องของโรคกระเพาะครับ อาการของโรคกระเพาะตรงนี้เวลาที่เราปวดกระเพาะจะปวดตรงบริเวณลิ้นปี่นะฮะลิ้นปี่ก็คือว่าตรงนี้เป็นหลอดอาหารลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของกระเพาะอาหาร ก็จะมีเรื่องของอาการปวดแบบจุกเสียดแน่นนะคะแสบกินอาหารแล้วก็รู้สึกปวดนะฮะก่อนกินอาหารก็รู้สึกปวดด้วย อาการไม่สุขสบายบริเวณลิ้นปี่นั่นแหละที่เราสงสัยว่าจะเป็นเรื่องของอาการของโรคกระเพาะอาหารนะฮะบางคนกินอาหารแล้วก็รู้สึกอิ่มเร็วแน่นจุกแน่นมีลมมีแก๊สในกระเพาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการของโรคกระเพาะอาหารครับ วิธีป้องกันก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงสาเหตุยาแก้ปวดสมมติถ้าเกิดคุณมีเรื่องของอาการปวดจะไปซื้อยาแก้ปวดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID นะครับต้องใช้ให้ถูกวิธีหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดอาหารมันเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะฮะแล้วก็ปัจจัยเรื่องของความเครียดด้วยนะครับความเครียดก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยหากคุณมีความเครียดก็ต้องผ่อนคลายแล้วก็ลดเรื่องของความเครียดด้วยครับ ปกติคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเมื่อไหร่ที่ต้องมาหาหมออันดับแรกเลยน้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุการขับถ่ายผิดปกติมีถ่ายดำหรือถ่ายเป็นเลือดกินแล้วมีอาการกลืนติดกลืนลำบากหรือกลืนเจ็บแล้วก็กินแล้วมีอาการอาเจียนกินออกไปก็อาเจียนเขาเรียกว่ากินแล้วอาเจียนต่อเนื่องเป็นอาการสำคัญที่น่าจะต้องมาพบกับคุณหมอเรากังวลว่าอันนี้ไม่ใช่โรคกระเพาะละมะเร็งหรือเปล่าหรือเป็นโรคอะไรอื่นที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าโดยตัวโรคกระเพาะเองเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอาการที่มันอันตรายทำให้เราไม่สุขสบายรู้สึกรำคาญนะครับแต่ในบางคนเนี่ยที่มีแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยแล้วมีเลือดออกก็จะเกิดเรื่องของภาวะซีดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามี4อาการสำคัญที่เกิดขึ้นอันนี้ต้องไปพบคุณหมอเพื่อประเมินว่าอันนี้เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคอื่นซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ การกินยาลดกรดในกระเพาะส่วนใหญ่เป็นยาก่อนอาหารเพราะฉะนั้นต้องกินอย่างสม่ำเสมอแล้วกินให้ได้ตามระยะเวลาหลายคนที่ผมเจอมาก็คือว่า กินยาก่อนอาหารนะกินไม่สม่ำเสมอ แล้วพอหายแล้วอาการดีขึ้นแล้วก็หยุดกินยา อยากจะให้กินต่อเนื่องเพื่อจะทำให้แผลในกระเพาะเนี่ยมันสมานตัวแล้วมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำก็จะลดลง ส่วนความเชื่อที่สมุนไพรบางตัวที่ช่วยนะคะจริงๆผมว่าก็สามารถใช้ได้นะครับร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เรื่องของการลดความเครียด เรื่องลดปัจจัยเสี่ยงสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์กินยาควบคู่กับยาแผนปัจจุบันไปด้วย อันนี้ก็จะทำให้อาการดีขึ้นนะครับ
ยาที่ใช้รักษาโรคกระเพาะนะคะ ก็สามารถแบ่งออกได้หลายกลุ่มค่ะ ตามกลไกการทำงานของยาแล้วก็สาเหตุของโรคนะคะ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ ยาลดกรดแอนตาซิดค่ะ ลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็ยังบรรเทาอาการกรดไหลย้อน จุกเสียดแน่น ปวดแสบปวดร้อน ออกฤทธิ์ได้เร็วค่ะ จึงเหมาะกับการรักษาอาการแบบเฉียบพลัน ยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็คืออลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ลดกรดได้ดี แล้วก็เคลือบแผลในกระเพาะได้ แต่ก็อาจจะทำให้ท้องผูกได้บ้างนะคะ ตัวที่2แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ตัวนี้ก็ลดกรดแล้วก็มีฤทธิ์ระบายอ่อนๆค่ะ ส่วนตัวที่ 3 คือโซเดียมไบคาร์บอเนต ตัวนี้สามารถลดกรดได้ดีนะคะ แต่ไม่ค่อยนิยมนำมาใช้กันค่ะ เพราะว่าจะไปรบกวนสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย โดยยาในกลุ่มนี้นะคะ ในท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นสูตรผสมระหว่างอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์กับแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ บางยี่ห้ออาจจะมีการใส่ไซเมทิโคนนะคะ เพื่อช่วยในการขับลมเพิ่มเติมค่ะส่วนวิธีการใช้ยารับประทานเวลามีอาการ หรือว่าถ้าทานหลังอาหารแนะนำให้ทานหลังอาหารไปแล้ว 1-3 ชั่วโมง และก็อีกมื้อหนึ่งนะคะ ก็คือมื้อก่อนนอนค่ะ ถ้าอยู่ในรูปแบบยาเม็ด แนะนำให้คนไข้เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนยานะคะ แต่ถ้าอยู่ในรูปแบบยาน้ำก่อนจะรับประทานยาคนไข้ต้องเขย่าขวดก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ แล้วก็ต้องตวงตามขนาดปริมาณที่แนะนำสำหรับข้อควรระวังของการใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะ การรับประทานยากลุ่มนี้ร่วมกับยาตัวอื่นเนี่ยแนะนำให้ทานห่างกันอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงค่ะ อาจจะไปรบกวนการดูดซึมของยาได้ ถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไตอะค่ะ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าอลูมิเนียมและก็แมกนีเซียมมีผลต่อการทำงานของไตค่ะ ถ้าคนไข้ทานเกิน 2 สัปดาห์ไปแล้ว และยังมีอาการไม่ดีขึ้นนะคะ หรือมีอาการเรื้อรัง แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้ตรวจเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ กลุ่มที่ 2 ยาที่ทำหน้าที่ลดการหลั่งกรดในกระเพาะเป็นยากลุ่มหลักที่ใช้ในการรักษาโรคกระเพาะนะคะ ในกลุ่มนี้เองเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 กลไกย่อยๆ ค่ะ เริ่มกันที่กลุ่มแรก H2 blocker ค่ะ ไปยับยั้งสารฮิสตามีนนะคะ ที่เป็นสารกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะค่ะ ตัวอย่างยาในกลุ่มนี้ก็คือไซเมทิดีน ลานิทิดีนนะคะ ฟาโมทิดีนค่ะ ให้รับประทานก่อนอาหารอย่างน้อย 30-60 นาที ระยะเวลาการออกฤทธิ์ของยาอยู่ที่ 6-12 ชั่วโมงค่ะ ต่อมากลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือ proton pump inhibitor ค่ะ จะไปยับยั้งปั๊มโปรตอนนะคะ ซึ่งเป็นกลไกหลักในการสร้างกรดในกระเพาะอาหาร จึงค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีระยะเวลาการออกฤทธิ์ที่ยาวนานกว่า H2 blocker ค่ะ ตัวอย่างยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือโอเมพราโซล ราบิพราโซล แล้วก็แพนโทพราโซลค่ะ แนะนำให้รับประทานก่อนอาหารอย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้ยาตัวนี้เนี่ยจะใช้กับการรักษาเรื่องของโรคกรดไหลย้อน แล้วก็อาการกรดเกินในกระเพาะรวมไปถึง การฆ่าเชื้อ H. pylori ที่อยู่ในกระเพาะร่วมกับยาปฏิชีวนะค่ะสำหรับข้อควรระวังของการใช้ยากลุ่ม proton pump inhibitor นะคะ ก็คือถ้ามีการรับประทานยากลุ่มนี้เป็นระยะเวลายาวนาน อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนแล้วก็การขาดวิตามิน B12 ได้ค่ะ แนะนำให้อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอค่ะ แล้วก็ตัวยาตัวหนึ่งในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือตัวยาโอเมพราโซลจะมีคุณสมบัติพิเศษนิดนึงค่ะ ก็คือห้ามหักบดแบ่งเคี้ยวเม็ดยานะคะ เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงค่ะ สำหรับยากลุ่มถัดไปนะคะ ช่วยเคลือบกระเพาะนะคะทำให้ทนต่อกรดได้มากขึ้นค่ะ ตัวแรกก็คือซูคราเฟตค่ะ เคลือบแผลในกระเพาะนะคะ ทนต่อกรดได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือบิสมัสซับซิเตรตค่ะ ตัวนี้นอกจากจะเคลือบแผลในกระเพาะได้ดีแล้ว ยังช่วยฆ่าเชื้อ H. pylori ได้ด้วย ส่วนตัวที่ 3 คือมีโซพรอสตอลค่ะ ตัวนี้มักจะใช้ในคนที่เป็นแผลในกระเพาะที่เกิดจากการกินยาแก้ปวด NSAID อยู่เป็นประจำค่ะ โดยขมิ้นชันนะคะก็จะมีสารเคอร์คิวมินค่ะ ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีนะคะ จึงสามารถใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้ เพื่อช่วยเสริมฤทธิ์กันค่ะ แล้วขมิ้นชันช่วยบรรเทาอาการที่เกิดจากโรคกระเพาะได้อย่างไร ข้อที่ 1 นะคะ ขมิ้นชันมีฤทธิ์ลดการอักเสบค่ะ จึงช่วยลดการอักเสบของเยื่อบุกระเพาะอาหารได้ ส่วนข้อที่ 2 ขมิ้นชันช่วยเพิ่มเมือกเคลือบกระเพาะอาหารนะคะทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารมีความแข็งแรงมากขึ้น ก็จะทนต่อกรดได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ขมิ้นชันกระตุ้นการหลั่งน้ำดีค่ะทำให้สามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้น ก็จะลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจากอาหารไม่ย่อยได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ขมิ้นชันมีฤทธิ์สมานแผลค่ะ จึงทำให้แผลในกระเพาะอาหารหายเร็วขึ้นได้ค่ะ วิธีใช้ขมิ้นชันเพื่อบรรเทาอาการที่เกิดจากโรคกระเพาะนะคะ 250-500 มิลลิกรัมต่อแคปซูลค่ะ คือรับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูลค่ะ วันละ 3 ครั้งก่อนอาหารนะคะ แล้วก็ทานติดต่อกันต่อเนื่องอย่างน้อย 4-8 สัปดาห์ค่ะสำหรับข้อควรระวังในการใช้ขมิ้นชันนะคะ ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีประวัติเป็นท่อน้ำดีอุดตัน หรือมีนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ และก็ในการเลือกรับประทานขมิ้นชันเนี่ยเราควรใช้ขมิ้นชันที่ผ่านตามมาตรฐานอย.ค่ะ ขมิ้นชันเนี่ยไม่ควรใช้เป็นยาหลักโดยไม่ปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็สำหรับคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะ ถ้าต้องการจะรับประทานขมิ้นชัน แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนค่ะ